ไปดูนะไททันนะท่อเดิมนะ รถเดิมๆนะ คันนี้ลูกค้าขอเน้นใช้งานนะ ควันบางๆนะ ดูควันนะ มีท่อเดิมๆนะ ควันบางๆนะ เดี๋ยวไปดูแรงม้ากันนะ ของเรามีไดโน่นะ เทสให้ลูกค้าเห็นชัดเจนนะว่าก่อนจูนกับหลังจูนนะ แตกต่างกันแบบไหนนะ รถมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาดูที่แรงม้านะ ก่อนจูน108นะที่ล้อนะแรงบิด218นะ สังเกตเส้นนะเรียบนะ หลังจูนนะขึ้นมา165นะแรงบิด368นะ นี่นะสีแดงนะต้นนะกลางนะปลายมานะ แตกต่างชัดเจนนะ